ความสูญเสียจากภัยสงครามประกันภัยให้ความคุ้มครองไหมช่วงนี้จะมีเหตุการณ์การสู้รบระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาซึ่งก่อให้เกิดความสูญเสียในเรื่องของชีวิตทรัพย์สินหลายคนก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นแบบนี้ความสูญเสียที่เกิดขึ้นประกันภัยยังให้ความคุ้มครองหรือไม่กรมธรรม์ประกันภัยจะให้ความคุ้มครองในส่วนของอุบัติเหตุเป็นส่วนใหญ่ และจะมีในเรื่องของเงื่อนไขหรือข้อยกเว้นของประกันภัยแต่ละชนิดแต่จะมีข้อยกเว้นหนึ่งซึ่งประกันภัยแทบทุกประเภทจะระบุข้อยกเว้นตรงนี้ไว้ก็คือข้อยกเว้นที่เกิดจากภัยสงครามทีนี้มาดูว่าข้อยกเว้นจากภัยสงครามหมายถึงอะไรหมายถึงความเสียหายที่เกิดจากสงครามการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันโดยรัฐหรือการกระทำที่คล้ายคลึงกันซึ่งโดยทั่วไปแล้วก็จะไม่ได้รับความคุ้มครองภายใต้กรมธรรม์ประกันภัยเป็นส่วนใหญ่ซึ่งข้อยกเว้นนี้มักจะรวมไปถึงความเสียหายที่เกิดจากสงครามการรุกรานการกระทำของศัตรูต่างชาติการทำสงครามไม่ว่าจะมีการประกาศหรือไม่ก็ตามรวมไปถึงการจลาจลการก่อการร้ายการปฏิวัติรัฐประหารการก่อความไม่สงบการก่อกบฏและการกระทำที่คล้ายคลึงกันนี่ก็คือนิยามของคำว่าข้อยกเว้นภัยสงครามฉะนั้นความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของทางกัมพูชากันภัยแทบทุกประเภทจะไม่ให้ความคุ้มครองสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทหารกล้าทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ชายแดนรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่การสู้รบจงมีความปลอดภัยทั้งในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินทุกประการ